สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Pinmook Channel วันนี้วันที่ 18 พฤษภาคม พ.ศ. 2563 เราก็มีข่าวเกี่ยวกับพี่เตี้ยมช.นะคะ มาอัปเดตเกี่ยวกับ การตายของพี่เตี้ยมช.ทางมูลนิธิ Watchdog นะคะ ได้เข้ามา ร่วมทำการสืบสวนกับตำรวจนะคะ ทางมูลนิธิได้แฉว่า พี่เตี้ยนั้นถูกวางแผนอุ้มฆ่าเป็นขบวนการ หลังออกจากมหาวิทยาลัย มีเสียงปืนดัง มูลนิธิ Watchdog แฉหลักฐานคนอุ้มฆ่าเตี้ยมช.อาจทำกันเป็นขบวนการ คนร้ายมีมากกว่า1คน แถมเปิดเส้นทางหลังออกจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เลี้ยวเข้าซอยเปลี่ยว มีเสียงปืนดัง4นัด หลังจากที่สามารถพบตัวผู้ต้องสงสัยนะคะ นำตัวพี่เตี้ยมช.สุนัขชื่อดังของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ออกนอกพื้นที่ ก่อนที่จะระบุว่า เตี้ยมช.นั้นได้กระโดดรถ ทำให้ล้อหลังทับจนตาย สร้างความคาใจแก่สังคมเป็นวงกว้างว่ามันเป็นไปได้จริงหรือ ล่าสุดวันนี้วันที่ 18 พฤษภาคม 2563 มูลนิธิ Watchdog Thailand นะคะ มีการโพสต์ถึงความคืบหน้าล่าสุดว่า คดีนี้มีแนวโน้มสูงว่าจะเป็นการวางแผนอุ้มฆ่า และมีการกระทำกันเป็นขบวนการแน่นอน เนื่องจาก ความเกลียดพี่เตี้ยมช.นั่นเอง สำหรับหลักฐานที่ทำให้คิดเช่นนั้นเป็นเพราะว่าภาพกล้องวงจรปิดคนที่รับพี่เตี้ยมช.ขึ้นรถ กับภาพที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกนอกมหาวิทยาลัยใช้เสื้อผ้าคนละชุดกัน นอกจากนี้ผู้ต้องหาก็ระบุว่า รู้ดีว่าอยู่ระหว่างการปรับพฤติกรรมของพี่เตี้ยมช.ซึ่งนั่นก็คือการห้ามรับตัวพี่เตี้ยมช.ขึ้นรถ แต่สุดท้ายคนร้ายก็ได้รับตัวขึ้นรถไป ซึ่งคนร้ายอ้างว่าอยากพาพี่เตี้ยไปเที่ยว ส่วนเส้นทางการขี่รถออกจากมหาวิทยาลัยพบว่าเลี้ยวยูเทิร์นเข้าซอยพระนางข้างเทคโนเชิงดอย ซึ่งเป็นซอยเปลี่ยวแคบและมืด รวมไปถึงมีการสวนรถแกร็บ ตอน 20 นาฬิกาและมีเสียงปืนดัง 4 นัดตอน 20 นาฬิกา 50 นาทีอีกด้วย พร้อมกับมีภาพคนร้ายขับรถผ่านหน้าบ้านอีกด้วย ซึ่งผลการชันสูตรของพี่เตี้ยนะคะ พบแผลถลอกของผิวหนังบริเวณหลัง ปลายขาหลังและส่วนโคนของหาง ชั้นใต้ผิวหนังบริเวณดังกล่าว พบการคั่งเลือดและการบวมช้ำ บริเวณต้นคอมีแผลหลุมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 0.5 เซนติเมตร ลึกประมาณ 1 เซนติเมตร จำนวน 4 แผลด้วยกันค่ะ ทางช่องก็มีความหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะจับคนร้ายที่ฆ่าพี่เตี้ยมช.ได้ทั้งขบวนการนะคะ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ